เจอช็อกโกแลตดูไบ
ติดด้าน เย้
เย่
เอ้ยบะหมี่ดีกว่า
นะครับลองแวะชิมแวะกินกันดูนะครับ
ใช่ แต่ว่าน่าจะ
ของกินเยอะมาก แล้วแต่ก็นี่อิ่มมาก
เดินเหนื่อยมาก
เฮ้ยทำไมคุณถ่ายผม
ทุกคนตอนนี้เราอยู่องค์ Phra Pathom Chedi เดี๋ยวจะลงไปด้านล่าง แต่ว่าเราจะขึ้นไปดูเจดีย์ก่อน ไปกัน เดินวน เราไม่ใช่เล็กๆ
ทำทำไม
ใหญ่มาก เออทำทำไม เขาเรียนอยู่ ทำทำไม สโน
โนเขินกล้อง
โนเขินกล้อง
ไอ้สามกองแล้วติดอยู่ได้เหรอสามกองแล้วนะ
นี่เรา รออะไร
รอเขาถ่ายรูป
อืม
เขาเซลฟี่
นู่นนู่นดูคนนู้นนอนตายแล้วนะ
รถเดินทีหลังไม่จะมาแล้ว
นครปฐมเนี่ย
ไม่ได้แล้วเว้ย หนูให้500,000เลย ไม่ต้องใส่หมวกก็ได้แดดไม่มีหนูไม่ไหว เหนื่อยเหนื่อยนั่งเลย
ไม่ไหวแล้ว
ออกกำลังกายไงเนี่ย
นี่ฟังตะโนเดินไม่ไหวเดี๋ยวใครเดี๋ยวลงไปข้างล่างไม่ต้องเดินซื้อของเล่น
แม่โอ้ยสิงโตลุกไหวแล้ว รู้ก่อนอย่า
นี่ไอโนใส่หมวกมา
สโนมานั่งดิ โซฟาสำหรับคนสวย เลย <laughs> นุ่มไหมนุ่มไหม
นุ่มมากนะคะ ซื้อได้ ได้ที่ นครปฐม
<laughs> ตอนนี้เราก็กำลังลงไปด้านล่าง คลิปนี้จะได้ตัดไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าขี้เกียจ
ผมเคยตัดคลิปที่นี่
อันบอก
unbox ของไทย
เออ
เคยเห็นเปล่า เดี๋ยวหาคลิปให้ดู
เอ้า
แค่นี้
ใช่เหรอ เราเดินผิดหรือเปล่า
ลองไปอีกฝั่ง
<laughs>
แบบหนึ่งผมมีคลิป unbox ของไทยด้วยผมจะอวด
ดูแล้วเคยดูแล้ว
เป็นไงผมตัดดีไหม
สนุก ดี
ผมตัดคนเดียวเลยนะ สาธุ
สาธุ น่ากลัวมาก ชีวิตติดคอนเทนต์เราก็กำลังจะเดินออกแล้ว
เย่
เย่โอ้โห ไม่เย่แล้ว
มันจ้าซะเหลือเกิน
เดี๋ยวเรียกวอให้ไหม
คนช่วยด้วยค่ะโทรศัพท์น้องโนเมมเต็ม
เดี๋ยวเรียกวอให้ไหม เรียกวอ นั่งวอดีนั่งวอ นั่งวอฮัลโหล
ไปเถอะเขาไปกันหมดแล้ว คุณจะทำอะไร
คุยกันเองคุยกันเองคุยกันเองบอกตา
เขาจะแกะกล่องสุ่มนะคะ
แกะ
คุยกับตา
อยากได้ ตัวนี้ แต่ว่ามันไม่น่าได้แล้ว
<laughs>
แกะก็ยาก ไอ้หอย
เขาบอกต้องทุบกล่อง3 ครั้ง <laughs> งานนี้มีร้อง
ไม่ทัน
ถ้าได้เอฟจะกรีดทีหนึ่ง ดูการ์ดนะ
เอาไว้
อ่ะถือแม่ถ่ายเอฟดิ
ไม่ <laughs> สีหน้า แม่ขอดูหน่อย ขอดูอันไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวดูกล่อง
<laughs>
เดาว่า
เป็นอะไรที่ผมคิดว่าคุณไม่อยากได้
อันที่ไม่อยากได้ใช่ไหมไม่อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้
<laughs> สงสารน่ะ
ทำไม
เอฟได้ตัวที่ไม่อยากได้
หรอ แก่ แกะก็ยาก
เดี๋ยวมึงดูการ์ดก่อนอ๋อเหรอ
หืม ทุกคนเราฮะ อ๋อ ได้ตัวนี้เนี่ย แต่ว่า มันเปลี่ยนสีหัวให้
เย่
โอเคบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็กำลังซื้อกะละแม
เอ็มมันชอบเอามาถ่ายแต่หน้าหนูอะ นี่มีหนวดด้วย อุบาทอะ
แล้วก็มัน
ทักทายหน่อย
จะเอาไปลง YouTube นะเนี่ย
อะไรนะค่อย
น่ารักเหมือนกัน
รถ
ผมจะโดนรถ
ว้าวทุเรียน
มาจากแก๊งเราไปเลยนะ ทุเรียนทอดได้
จะกลับแล้วรถไฟมาแล้ว
สิงโตสิงโต
โอ้โหทำไมหน้ามันยมอย่าง
นครปฐมก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟ
สองขบวน
ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและบอกคุณว่า
น่ากลัว
เดินเยียบกลางๆหน่อยนะครับ เดินเยียบกลางๆหน่อยนะครับ
บันไดเลื่อนลูก ฝั่งนู้นเลยนั่งไปคนละบอกกันเลยโบให้จะไปบอกกันเลยโบ
สโนกำลังทำอะไร
กิน อย่าถ่าย หน้ามันอุบาท
นั่งมาก่อน